Suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.
Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Kañci sabbe sattā āhārā kitikā dve nāma kiṃ nāmañca rūpañca tīṇi nāma kiṃ tisso vedanā cattāri nāma kiṃ cattāri ariyasacchāni pañca nāma kiṃ pañcupādānakkhandhā ca nāma kiṃ cha ājātikā
āyatanaṃ
satta nāma kiṃ satta bojjhaṅgā aṭṭha nāma kiṃ ariyo aṭṭhaṅgiko maggo nava nāma kiṃ dve sattāvācā dasa nāma kiṃ dasaṅgehi samannāgato arahanti vuccati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ piṭakaṃ phāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti.
ปฏิสังขาย
โยนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวเทวเสตัสสะปฏิฆาตายโอนทัสสะปฏิฆาตายทัสสะมะกะสวะตาตปะสิเรสะปะสัมภะทานังปฏิฆาตายยาวเทวหิริโกทินปเตชาตนาตังปฏิสังขายโยนิโสปิณปาตังปฏิเสวามิ มันตวายนะมันตายนะมันตนายนะวิปุสนายยาวเทวอิมาสกายาสติติยายาปนายวิสุขรติยาคัมมจริยานุขายอิติปุรานันจะเวทนังปริหังมินวันจะเวทนานุปาเตสามิยตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะปาสุริหาโรจาติ สังฆายโยนิโส นาสนังปฏิเสวามิยาวเทวสิตัสสะปฏิฆาตายโอนทัสสะปฏิฆาตายทัสสะมะกะสวาตาตปฏิเรียนสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายยาวเทวอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสารานังรัมมาตังปฏิสังขายโยนิโส นะปัจจยเวสันตปริการงปฏิเสวามิยาวเทว นานังวายาคาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอัพยาปัจจปรมตายาติ
ยถาปัจจยัง
ภวันธมานันตตุมาตเมเวนันจติตังทีวรันตตุปปุญจโกจะปุคโลตาตุมาตโกนิสัตโตนิเทวสุญญตาภานิมนิมานิเกวรานิอธิโกจนิยานิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิยติโกจนิยานิชายันติยตาปัจจยังภวันธมานันตาตุมาตเมเวตายติตัง วันโต
ตุ
โกจะโกจะโกคโรตาตุมาตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพโพปนายังปินธมาโตอธิโกจนิโยอิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิย ยติโกจนิโยจายันติยถาปัจจยังภวัตมานันทาตุมาตเมเวตายติทังเสนาสนันตตุปโกจะโกจะโกกโรตาตุมาตโกนิสโตนิเจโวสุญโยสัพพานิปนหิมานิเสนาสนานิอติโกจนิยา อังวนิกายังปัตวาอติวิยติโกจนิยานิจายันติยตาปัจจยังภวัตมานันตาตุมาตเมเวตัญญติตัง นาปัจจยเภสัจปเรขา ตุปโพจะโกจะโกกโรตาตุมาตโกนิสาโตนิเทโวสุญโยสัพโพปนายัง นาปัจจยเภสัจปเรขา โกจนิโยอิมังโกติกายังปัตวาอติวิยติโกจนิโย
จายันติอาจมยา
ปัจเวกิตวายันเจวรังปริพุทธันตังยาวเทวเสตาสปฏิฆาตายวันหาสปฏิฆาตายทันสมกสวัตตายปฏิเรสปสัมปัสสานังปฏิฆาตายยาวเทว พินาปเตจานานาทัง ธรรมยาปัจเวกิตวายโยปินทวาโตปริพุทโธโสยวันวายอมตายนมันนายนวิปุสนายยาวเทวอิมัสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุปรติยา มัจริยาโนกหายอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนันอุปาเทสามิยาตาจะเมภเวสติอนวัจตายภาสุวิหารโรจาติธรรมยาปัจเวกตวายังเสนาสนังปริพุทธันตังยาวเทวเสตาสปฏิฆาตายวันนาสปฏิฆาตายทันสมกสว ตาตปจิเรงสัพพสัมปัสสานังปฏิกาตายยาวเทว ยวิโดนนังปฏิสาราดารังปัสสัง ธรรมยาปัจเวกิตวายโยทิราณปัจจยเวสัจปเรกา โอโตโสยาวเทวอุปานานังวยาปาติกานังเวทนานังปฏิกาตายะพยาปัจจปรมตายาติ
อิเมภิกขเว
ธัมมาปะปฏิเตนะเวนะปัจเวกิตาปัง
กัตเมกัตเว
วานิยามิอันโยมะโตติปาปฏิเตนะเวทังปัจเวกิตาปัง
ปรปฏิปา
ตาเมเจเวตาติปาปฏิเตนะเวนะปัจเวกิตาปัง
อัญโย
เมอาคาโปกรณีโยติปาปฏิเตนะเวนะปัจเวกิตาปัง
สาธิโน
เมอุตตร
สีลโตนะอุปวัต
ติติปาปฏิเตนะเวนะปัจเวกิตาปัง
สาธินุโค
มังอนุเวจเวโยสพระมจาเรสีลโตนะอุปวัตันเตติปาปฏิเตนะเวนะปัจเวกิตาปัง
สัพเพหิ
เมปิเยหิมนาเปหินานาภาวะวินาภาวะติปาปฏิเตนะเวนะปัจเวกิตาปัง
สัมมา
สโกมิกัมมทายาโตกัมมโยเนกัมมพันโตกัมมปฏิสรโนยังกัมมังกะเลสามิกัลยาณังวาปังกกังวาตัสสะทายาโตภเวสามิติปาปฏิเตนะเปนะปัจเวกิตาปัง
สัมพุ
ทโธสเมระตินิวาเวนิปตันเตติปาปฏิเตนะปินะปัจเวกิตาปัง
สาธินุโค
ทุญญาคาเรอภินมาเมติปาปฏิเตนะเวนะปัจเวกิตาปัง
สาธินุโค
เมอุตริมโนตธรรมาอนุมริยานันตาสนวิเศษโสอติกโตโสหังปัจจิเมกาเลสพระมจาเร ติพุทโธนะมาอุปเวสามิติปาปฏิเตนะเปนะปัจเจเวกิตาปัง โคเภกเวนัสธัมมาปะปฏิเตนะเวนะปัจเจเวกิตาปังติ
โมตาภาโค
ภวติเวปมุตโตสกันทรังพหุนังอุปเจวติโยเมตตานังนโตปฏิยังยังชนะปตายาติติกัมเมราชตานิโยสาปาทปุจิโตโหติโยเมตตานังนโตปฏิสตุราปสันตินาติมาเยติกาติโยสาเพเมเตตรติโยเมตตานังนโตปฏิพุทโธสักรังเอติสภายปฏินังติโยยาเตนังพุทธโมโหติโยเมตตานังนโตปฏิสักกวาสักโตโหติกโลโหติสกาลโววันกิติปโตโหติโยเมตตานังนโตปฏิอุชโกรปเตโพจังวันตะโกปฏิวันทนังยโสเกเตจะปะโพติโยเมตตานังนโตปฏิอากิยตาปัจจรติเตวตาปริโรสติสิยาอาจหิโตโหติโยเมตตานังนโตปฏิ พุทธัสสะปจายานิเกเตพุทธังนิโรธิพุทธานังปรมาสมาธิโยเมตตานังนโตปฏิทริโตปาปตาโตวาโรกโตปฏิโตนโรตุโตปเตตานรปติโยเมตตานังนโตปฏิวิรุณโมรสันตานานิโกนวิมานุโตเมตตานาปสหันติโยเมตตานังนโตปฏิ ติ
อาจิวนเย
ชวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตาทายตังตวันตานาหิเตวเตปริวัตเตราชตันเตอมโนเสหิปาวะเกพยาเกนาเกวิเสภุเตอการมรเนนวาสาปัสมามรณามุตโตจะเปตวากาลมาริตังตาเสวะอนุภาเวนะโหตุเต
โหตุเกสตาลิกิตังเจติตัง
อายธรรมังสุจริตัง
ตาเทวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาลิกิตังเจติตังโปจังคาระนังวายชนังคลุคะเลสังเทสนังสุขวาตัสสะอายุปวัตติ ติเวโลอภยาปัจโจ
อเนโกสุขีอัตตานัง
ปริหารันตุสัพเพสัตตา
เวราวันโนปยาปัจจาวันโนเนกาวันตุสุขีอัตตานังปริหารันสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปโมจันตุสัพเพสัตตา
สัมมาสัมปติโตมาวิกาจันตุสัพเพสัตตา
กัมมัสสะกัมมทายาโตกัมมโยนิกัมมปันตุกัมมปฏิสรณายังกัมมังกะเรสามิกรยานังวาปะปะกังวาตัสสะทายา
ทา
ภเวสันติ
ติวันทา
มิเตติยันตาปัญจปันทาเนสุปฏิติตาสาเรนกตาตมหาโพธิพุทธรูปังสัพลังสัทธาย
าเทวตา
สันติวิหารวาสิเนตุเปกะเรโพธิกะเรตหิเนตาธรรมทาเนนะภวันตุโพธิตา หิงอรนเตนวิหารมันตเรเทราธรรมจานวกาจวิขว
สาลานิ
กาทานปฏิอุปาสกาธรรมยเกสานิขมาจเยจราจาปานโมตาสุขิตาภวันตุเตชะราภุจายเยปิจานสัมภวันทังเพนะจานตาอัตโวปปาติกานิยานิกันตาม คันเตจะเตตาเปปิโตกาจารนตุสังขยานตาตุเจรัน โมโมธัมมัทราจะโภคราสังโฆ
โหตุสมาโคว
วาตายะอิตายะจาเมราคันตสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน
พุท
ทินธัมมาคุณายังมตัมเมอริยา สาเวติเต
บุรพาล สมิง
พระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิวัญชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัญชัยเยสัพพะ นันสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ เนรสมิงพระพุทธคุณังเนรสมิงพระธรรมเมตังเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิวัญชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัญชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ รัสเมพระพุทธคุณังตาเจรัสเมพระธรรมเมตังตาเจรัสเมพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิวัญชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัญชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ เนรสเมพระพุทธคุณังอรเนรสเมพระธรรมเมตังอรเนรสเมพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิวัญชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัญชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ รัสเมพระพุทธคุณังปาเจมรัสเมพระธรรมเมตังปาเจมรัสเมพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิวัญชัยเยสัพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัญชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ
อายะ
รัสเมพระพุทธคุณังอายะรัสเมพระธรรมเมตังอายะรัสเมพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิวัญชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัญชัยเยสัพพะทา นันสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ดรสเม พระพุทธคุณังอุดรสเม พระธรรมเมตังอุดรสเม พระสังฆานันตุกโรกภยังวิวันใจเยสัพพโสสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพะราภังระวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ สารสเม พระพุทธคุณังเอสารสเม พระธัมเมตังเอสารสเม พระสังฆานันตุกโรกภยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันใจเยสัพพนานันสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ รัสเม พระพุทธคุณังอากาศรัสเม พระธรรมเมตังอากาศรัสเม พระสังฆานันตุกโรกภยังวิวันใจเยสัพ สัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพนานันสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ เวรสเมพระพุทธคุณังวัตเวรสเม พระเมตังวัตเวรสเมพระสังฆานันตุกโรกภยังวิวันใจเยสัพ สัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะนันสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ